มิดไมล์ Beep Beep
สวัสดีครับมิดไมล์ Beep Beep
สวัสดีค่ะโอปอนะคะ
EP 9 แล้ว โอ้โห โอเค เนี่ยฮะ พามาครับ น่ารักมาก ๆ เลย เพิ่งไปได้มาจากที่สนาม TSS 2020 แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องโอปอนะคะ
เจโอปอเลยฮะ โอ้โหโอปอนี่คือตัวนี้เป็นพริตตี้
ใช่พริตตี้แล้วก็นางแบบค่ะ
อ๋อ ถ่ายแบบด้วยอะไรด้วย
ใช่
แล้วตัวนี้เรียนอยู่หรือว่าไงครับ
ทำงานค่ะ
ทำงานเต็มที่เลย
ใช่
Right, left, drip. Coño.
พาน้องโอปอนะฮะ มาพิชิต mission อันสุดระทึกของเรา โอปอคิดว่า slalom เนี่ยจะรอดไหม
ขอถุงก่อนก็ได้พี่ตอนนี้
ถุงอะไรอะ
<laughs> ขอถุงรอเลย ถุงเอาไว้อ้วก
ขอถุงอ้วกโอเคแหมตกใจหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าน้องโอปอเนี่ยจะพ้น mission slalom ของเราหรือไม่แล้วก็อีก2 mission ที่เหลือฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหน ติดตามนะครับอ้อแล้วก่อนที่จะติดตามพบกับสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่ง
ทะเบียนดีเลขสวย อยากได้ป้ายทะเบียน VIP ไว้ใจที่โชคดีทะเบียน One Stop Service เว็บเดียวครบปลอดภัย 100%
มาครับ mission slalom นะฮะพร้อมนะครับ
โอ้ยกลับตอนนี้ยังทันปะเนี่ย
3 2 1ไปครับ
โอ้ย โอ้ยตายโอ้ย
โอปอไซส์เท่าไหร่ บอกหน่อย
ใส่อะไรเหรอพี่
สัดส่วน
อ๋อ
ไซส์อะไรนะบอกมาเลย
3 4 25โอ้ย33
3 4 5 3 3โอ้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
โอ้ยอะไรใหญ่อะ
เอา
โอ้
สะโพกใหญ่
สะโพกใหญ่แล้วเหรอ
เอ้ยสะโพกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ3 4 อุ้ยข้างบน3
33เนี่ย
4ใหญ่กว่าโห
33ไม่ค่อยมีตูดพี่
แหละ
เพราะส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ตูดไงไปใหญ่ส่วนอื่น
เฮ้ย ถ่ายแบบสุดนี่ล่าสุดนี่คือเป็นบิกินี่หรือไงบ้างไหม
โนบรา ค่ะ
no bra เลยเหรอโอ้โหสุดยอด hardcore hardcore สุดยอด
ใช่โอ้ย พี่อะ hardcore กว่าหนูอีกอะ
โอ้ยังอันนี้ยังนะ โอเค ผู้ชายนี่ชอบแบบน่ารักหรือว่าแบบดิบๆเถื่อนๆนะ
ชอบนิสัยน่ารักแต่เวลาอยู่นอกบ้านให้เขาแบบว่า <laughs> เป็นคนข
ยังไงนะอะไรขำๆ
ข
พอขรึมๆหมอชอบขรึมๆ
รึมๆอย่างเงี้ย ใช่เวลาอยู่ข้างนอกดู
ปนน่ารัก
smart ดูเท่อย่างเงี้ยแต่จริงๆอยู่กับเราเขาเป็นคนปัญญาอ่อนน่ารัก
โอ้ชอบเป็นยาอ่อนชาบูชอบชาบูหรือปิ้งย่าง
ชอบ ทั้งสองค่ะ
เฮ้ยชอบทั้งสองก็แปลว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนชอบปิ้งด้วยชอบจุ่มด้วย
นี่ถามจริงเห็นคนอื่นไม่สะบัดขนาดนี้เลยนะ
ขนาดนี้แหละ
โอ้ย
<laughs> อยากแกล้งไงโอเค
โอ้ย
ครับแล้วขับรถนี่เร็วสุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ย 160เอง
โอ้โหไม่ธรรมดานี่นะ
ถนนแบบโล่งๆไง
อย่างนี้เดี๋ยวให้เราขับแล้วพี่นั่งบ้าง
โอ้ตาย น่าจะไม่มี EP ต่อไปพี่อะ
โอ้โห
โอ้
แล้วดูมิดไมล์มาชอบของใครมากที่สุดที่มาเป็นแขกรับเชิญพี่
ย หนูเป็น FC กีเก้า
อ๋อกี่เก้าโอเค่
ใช แล้วก็น้องเกียร์
อ๋อ2 EP แรกเลยเนาะ รุ่นบุกเบิก
อ๋อไม่รู้นะว่าเป็นของ EP เลย
ใช่รุ่นบุกเบิก
น้ำตาไหล
รู้สึกไงบ้างตอนนี้ซาลม
อ๋อรู้สึกมันดีค่ะ
สนุกไหม สนุก
โอ้ ย
ไป
โอ้ยตาย
สนุกมาก
เนี่ยไขมันสลายแล้วเนี่ย
ดีไหม
เผาผลาญดีมาก
โอ้ล้มไปกลวยหนึ่ง
นมร่วงแล้วมั้งเนี่ย
ล้มไปกลวยหนึ่งเลยเนี่ยเพราะเราเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยบลานมหนูหลุดไปอยู่ข้างหลังแล้วมั้งเนี่ย
โอเคไป
โอ้ย โอ้ย
โอเคกากระอ่วนเดี๋ยวกดรถมันจะพังไปกว่านี้
เออ
<laughs> ถือว่าผ่านนะครับแหมทนกันอย่างสะบักสะบอมไปได้ครับน้องโอปอปรบมือน้องโอปอหน่อยครับ โอเครู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกน้ำตาไหลค่ะ
รู้สึกน้ำตาไหล
ใช่ขนตาขึ้นมาแปะที่คิ้วแล้วเนี่ย
ว้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวให้น้องไป make up ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน mission หน้าครับใน mission ที่สุด ระทึกของหนุ่มๆของเราก็คือ mission เปลี่ยนบาร์ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ มาครับแล้วก็มาถึง mission เปลี่ยนบาร์ mission ที่หนุ่มๆชอบที่สุดในบรรดาของมิดไมล์นะครับ กับน้องโอปอพร้อมนะ3 2 1ไปครับ
เอาตัวนี้แล้วกัน
<laughs> ตัวไหนก็ได้
เฮ้ยแล้วจะสอนยังไงวะเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนเสร็จต้องถอดก่อนนะตัวแรกต้องถอดก่อนหรือเปล่า
ตัวเลขไม่มี
อ๋อไม่มีโอเคไปเลยถ้าถ่ายเสร็จต้องตะโกนดังๆว่าหนึ่งอะไรอย่างนั้นจะได้รู้
เอาเข้าไปข้างในปะ
ใช่อุ้ยข้างนอกได้ยังไงล่ะ ถ้าข้างนอกเราต้องถอดเสื้อ ไม่ใช่อะ
มันเข้าไม่ได้ติดได้ รู้แล้วทำไมคนอื่นเขาใส่ไม่ได้
หนึ่งรอบแล้วนะ
เฮ้ยโป๊ปะเนี่ย
จริงๆ
เห็นตัว ชุดเสื้อในอยู่ไหน ไม่ได้ซ้อมใส่เสื้อตัวนี้เลย อยู่ไหนวะ
มา
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ลูก
เป็นยังไงอ่ะ
เป็นเสื้อจริงปะเนี่ย
จริง อันนี้ยกส่งใครยกส่งเราปะ
ยกทรงหนู แต่ยังไม่เคยใส่ตัวนี้เลย
แล้วเอาตัวใหม่เอี่ยม
ใช่ปกติไม่ใส่ไงที่หนูบอกไง
ว้าว <laughs> รอบที่สอง
เสร็จแล้ว
กี่ตัวตัวนึง
ตัวแรกออก
ไปต่อเลยต่อเลย
โอ๊ย โอ๊ยทำไมทำอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันมากจ้า
มันไหมเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคยเจอใครที่ขับ อย่างนี้
รอบที่สาม
โอ๊ย ยังถอดตัว เสื้อไม่ได้ เอาเท้าเขี่ย
สามสองมาดิ
ตัวนี้ละกันแม่ใส่ไม่ได้แน่ๆจะครบแล้วมั้ง
ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวเบลมันมาคาดคอแล้วตอนนี้
โอ้ยจะตายไหมต้องดูเอาเองนะพี่ล้าสายตาพี่ช่วยไม่ได้ ถึงยัง
จ้า
หมดเวลาโอเค
แปวแวว
หมดเวลาแล้วครับตอนนี้ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเองแหละโอเค
ใช่ตัวนี้ยังไม่ทันได้ใส่เลย
โอเค ก็ถือว่าจบไปครับกับน้องโอปอทำได้1ตัว
เย้
เย้
หนึ่งตัวดูภูมิใจมากมีใครน้อยกว่านี้ปะเนี่ย
เอ้ ย เข้าใจนะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนบราอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อก็เลยใส่ไม่ค่อยเป็น
พี่หนูจะบอกว่าเมื่อกี้โป๊ด้วย
จริงเหรอโอ้โหถูกบันทึกไว้หมดแล้วสายไปซะแล้ว
ใช่
<laughs> เสร็จคนตัดต่อแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับ mission สุดท้ายครับ mission เปลี่ยนชุดครับว่าน้องโอปอจะทำได้ภายในกี่รอบติดตามครับผม โอเคครับกลับมา mission สุดท้ายครับ mission เปลี่ยนชุดครับผมกับน้องโอปอ เป็นยังไงฮะเมื่อกี้
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหว
จะตาย
รู้สึกคิดถูกคิดผิดที่มารายการนี้
ผิดมากพี่
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวน้องๆสาวๆไม่มา
ทุกคนอย่ามานะคะ
โอเค mission สุดท้ายครับทนอีกนิดนึงเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว mission เปลี่ยนชุดครับ โอปอต้องเปลี่ยนให้ครบทุกชิ้นที่เมื่อกี้ brief ไว้
เอาสัก10 รอบดีไหมพี่
โอ้10 รอบตายเลยเปลืองน้ำมันแต่พี่ไม่มีน้ำมันกลับบ้าน
อ่า
เอาประมาณนี้นะ
โอเค
พร้อมนะครับเหมือนเดิมที่เสาธงแล้วเราจะไปกันแล้วพร้อมนะครับ3
โอเคค่ะ
2 1ไปครับ
ใส่อะไรก่อนดีวะ
<laughs> เริ่มเลยเริ่มไปเลย <laughs> ไม่ค่อยออก
เสื้ออยู่ไหน แม่จ๋า โอ้ ถูกปะเนี่ย ใครสั่งให้ทำสวยวะ
ตรงนี้วากทุกที นี่คนขับมันเองว่ะ โอ้ย
5, 4, 3, 2, 1.
โอ้ยโอ้ย
เบลมันไม่ยอมให้หนูลุกเลยอะรัดแน่นมาก
นั่นดิ ไปแล้วรอบที่สอง โอ้ ยเหนื่อย
มันไม่คลายเบลให้เลยอะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ลองสอนไปให้ได้ เสียงนี่สุดยอด
ลูกแม่ ชุดอะไรวะเนี่ย นิ้วชี้แล้วกัน
โอ้โห
โอ๊ยแล้วถุงเท้าอีกเหรอเนี่ย
มันจริงๆ มีถุงเท้ามีอะไรครบใส่ให้ครบ
ถุงเท้าอยู่ไหน
รอบที่สามไปแล้วสามหรือสี่วะสามแล้ว
แต่งตัวได้แบบ
เอ็กมากเลย
โอ๊ยถุงเท้าอยู่นู่น
วู้ ฮู้ วู้
กระโปรง อ้วกได้อ้วกจากแม่จังหวัดนี้ ตรงนี้
กลิ่นหอมอ่ะ
หอมถุงเท้าดิ
ว่า
ดมป่ะพี่
แม่บ้านซักมาดีมากอ่ะโคตรหอมอ่ะชื่นใจว่ะ
โอ๊ย
รอบที่ห้า
ห้าเลยเหรอ
แล้ว
อ่ะเสร็จก็ได้เสร็จแล้ว
เสร็จครับโอเค
โอ๊ยมันใส่ดึงไม่ได้อันเนี้ย
โอเค ถือว่ายอดเยี่ยมนะโอ้โหปรบมือให้น้องโอปอลหน่อยครับ
โอ้ยแล้วดู
โอ้โหเอ้ยครบนะครบองค์ <laughs> ถุงมือเหมือนกันใช้ได้โอเครู้สึกไงบ้างโอปอ
รู้สึกจะอ้วกค่ะ
รู้สึกว่าจะต้องรีบเปลี่ยนชุดอย่างเงี้ยทำเวลาอย่างงี้โอ้สบายอะไรอย่างงี้ไปเป็นพริตตี้สบาย เคยเปลี่ยนชุดได้เร็วแบบนี้ไหมเวลาไปทำงาน
ไม่เคย เคยแต่ถอดเร็วๆ
ว้าวเอา mission ต่อไป mission ถอด <laughs> ดีไหม
พอแล้วพี่จะอ้วกจริง จะอ้วกแล้วเนี่ย
โอเคถ้าไงขอ warp หน่อยครับหนุ่มๆจะได้ติดตาม
ชื่อ Facebook นะคะ
ครับ
โอปอภาษาไทยค่ะ
IG ล่ะ
IG ก็ โอปอภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ underscore มนทการ
มนทการโอเคหนุ่มๆก็จดไว้
แล้วก็ฝากติดตามผลงานถ่ายแบบด้วยนะคะ
โอเคเซ็กซี่เซ็กซี่
ใช่
<laughs> โอเคถ้ายังไงก็ฝากหนุ่มก็ได้ warp กันแล้วพอใจกันแล้วถ้ายังไงติดตามมิดไมล์ Beep Beep EP ต่อไปนะครับว่าจะพาสาวๆน่ารักน่ารักคนไหนมาทำ mission อย่างนี้อีก
เออ
ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย เอาละครับมาสรุปตารางกันนะครับว่าน้องโอปอได้ที่เท่าไหร่เปลี่ยนบาร์ไป1ตัวครับแล้วก็เปลี่ยนชุดเนี่ยใช้ ระยะเวลาไป4รอบนะครับได้อันดับที่6ครับซึ่งจริงๆอ่ะตอนนี้ผมต้องบอกนิดนึงว่าผมตอนที่ช่วงที่ขับเปลี่ยนชุดเนี่ยผมเบลอไปครับที่นับได้เป็น5รอบจริงๆได้4รอบนะครับเอาเป็นว่าน้องโอปอได้ที่6ไปนะครับไว้เรามาติดตามมิดไมล์ Beep Beep กันใน EP ต่อไปครับว่าผมจะพาสาวสวยน่ารักคนไหนครับมาพิชิต mission อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ